ผมออฟจาก Oh My Card Game นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ deck หลักของผมนะ deck Zadin โอเค ปกติอ่ะผมบอกเลยนะ อันนี้คือเป็น deck หลักผมจริงๆนะที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันนะครับผม อ่า ถ้าถามว่าทำไมผมชอบ deck นี้ ผมเป็นคนชอบ Zadin ตั้งแต่สมัย Summoner ปกติละในยุค สิบ ปีที่แล้วละถ้าถ้าใครยังไม่รู้จักผมสามารถ search ได้นะครับผมว่าผมเคยเอา deck Zadin เนี่ยไปเล่นในงาน จี โอ กับงาน จี ที ได้ได้ที่หนึ่งมาด้วย อืม อันนี้ก็เลยเป็นความชอบส่วนส่วนตัวผมนะ ปัจจุบันก็เป็น deck หลักผมด้วย โอเค เรามาดูกันว่า deck Zadin ที่ผมเล่นอ่ะ มียังไงบ้าง จัดยังไง เล่นยังไง มี combo อะไรบ้าง โอเค มาเริ่มกันเลย เพลงของเรา Zadin ที่ผมชอบที่สุด นี่ตัวแรกเลย คุยกันที่ตัวนี้เลย Zadin The King of Salom แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ King of Van <laughs> โอเค ความสามารถคือไล่สี่เลเวลสาม attack สิบ defense เจ็ดรวมร่างกับไฟได้สิบเอ็ดรวมร่างกับมังกรได้สิบสอง Ability ซิลนี้โจมตี ไฟทุกไฟใบอื่นทุกใบในสนามฝ่ายเรา attack บวกหนึ่งหนึ่ง turn ถามว่าเก่งไง เก่งที่คอมทีเดียวได้สิบสองไล่ลงมาได้สิบ แล้วก็หล่อเท่มากสำหรับผมนะ ผมชอบที่สุดในบรรดาเจ้าหญิงเจ้าชายทุกตัว นี่คือตัวหลักของผมที่ผมเล่นเลยนะ นี่คือ deck หลักเลย ผมชอบที่สุดในทุกตัว อืม โอเค ผมใส่ทั้งหมดสามใบ ถามว่าทำไมทั้งหมดใส่สามใบ เพราะว่า อ่า ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำให้เริ่มหลังและเก่ง ถ้าที่ผมเล่นนะ คือผมเน้นเริ่มเป็นตัวเริ่มหลัง โอเค ใบต่อไปถามว่าผมเล่นกับคู่กับอะไร ผมเล่นคู่กับลม ใบต่อไปเลยคือเพลงของเราอีกตัวหนึ่งซิกมัน อ่าโอเคซิกมันนะครับ เป็นพ่อลูกสถาบัน เก่งง่าย แล้วก็อยู่ในลูก deck โอเค เรามาดูว่าเก่งยังไงนะซิกมัน The King of Swords ไล่สี่เลเวลสาม attack เก้า defense สิบรวมร่างกับบีดได้สิบเอ็ด triple com รวมสองใบได้สิบสอง ability เมื่อซิลนี้โจมตีซิลโจมตี attack ลบหนึ่ง defense ลบสามหนึ่ง turn ถามว่าเก่งไง เก่งที่ว่า double com ปุ๊บได้สิบเอ็ดตีไปปุ๊บเป็นสิบกลายเหมือนจะกลายเป็นสิบสองในในเนาะก็คือตีกดเขาอะครับ ถ้ารวมพลังเท่าที่มีแล้วคือเป็นสิบสองประมาณนั้นก็คือตีเก่งที่สุด แล้วก็ผมใส่เล่นกับ Zadin ใส่ทั้งหมดสี่ใบนี่นี่เลยนี่คือ deck Zadin ที่ผมเล่นปัจจุบันนั้นนี่คือ deck หลักของผมเลยนะ โอเค ใบต่อไป ขาดไม่ได้ครับ ของเสริม deck ลมประจำ deck ลมนะอืมแล้วก็ผมเล่นคู่กับ Zadin ด้วยก็คือจะทำให้เสถียรขึ้นนิดนึงก็คือ ฟิเลเซียสวอนมาเตอร์อืมไล่สี่เลเวลสาม attack เก้า defense เก้า attack รวมล่างได้สิบเอ็ด attack รวมล่าง triple com สองลมได้สิบสอง ability มีลมอื่นในสนาม เมื่อซีนี้เข้ามาสนามซีหนึ่งใบเปลี่ยนมาที่ attack line ก็คือเป็นตัวกระตุก ability สองเมื่อซีนี้โจมตีซิลที่มี defense มากกว่าซิลนี้ซิลนี้ attack บวกหนึ่งก็คือเป็นตัวกระตุก แล้วก็สามารถตีได้ในตัวเดียวกัน อืมเลเวลสามตัวเก่งของ deck ลมขาดไม่ได้เลย ใช้ทั้งหมดสี่ใบโอเค เรามาดูใบต่อไป คือมี Zadin ใช่ไหมครับ Zadin อ่ะมันต้องขี่อะไร มันต้องขี่มังกร โอเค มาดูมังกรดูที่มันขี่กันดีกว่า เป็นใครไปไม่ได้ครับที่ผมชอบที่สุดนะ มังกรที่เก่งที่สุดในเวอร์ชันนี้ละ ในอีวีล่านี้ละ เป็นใครไปไม่ได้ครับบูไวเวอร์ดากอนเลเวลสองไล่สอง attack แปด defense เก้า รวมล่างกับลมได้ attack สิบ triple com รวมสองใบได้สิบสองอืม skill จ่ายสองเมื่อมีลมใบอื่นดินหนึ่งใบ diff ลบสามสอง turn ability เมื่อซิลนี้โจมตีดิน ซิลนี้โจม attack บวกสองหนึ่ง turn คือหน้าที่คือเป็นซิลรองของ Zadin ของผมเนี่ยแหละนี่นะมันรวมร่างมังกรที่สิบสองนะรวมร่างได้ แล้วก็ข้อดีข้อนึงก็คือมันเป็นซิลหลักได้ด้วยก็คือตีสิบสองได้ สามารถแปะแหวนตีสิบสี่ได้เลย ก็คือเป็นตัวเก่งตัวหนึ่งนะ ผมใส่ทั้งหมดสี่ใบผมจะไปเร็วๆนะครับผมผมเคยรีวิว deck ลมมานั้นนี่คือ deck ลมผสม Zadin เนาะอืมใบต่อไปเป็น support ซิลเช่นกัน เชาเชาเป็นวานิลาธาตุลมนะครับผม ผมใส่มาเพื่อที่จะให้เป็นซิลล็อกซิกมันเนาะน้องเขาไม่มีเอฟเฟกนะชื่อเชาเชาไม่มีเอฟเฟกเป็นวานิลาไล่หนึ่งเลเวลหนึ่ง attack หก defense หกอืมเป็น beast ก็คือให้ตรงๆเลย ให้เป็นซิลลองของพวกธาตุลมทั้งหมด แล้วก็หลักๆก็คือซิลลองซิกมันด้วยเพราะเป็น beast นะ โอเค ใบต่อไป อันนี้จะใบสุดท้ายละของใน deck นี้ ก็คือ หนูลม หนูลมเลเวลหนึ่งไล่หนึ่ง attack สี่ defense หก ability มีแรดอื่นสนามสองใบ ซิลนี้ attack บวกสอง ability ที่สองมีแรดอื่นตั้งแต่สามใบขึ้นไป ซิลนี้ attack บวกสี่ ability นี้ไม่ stack กันนะครับ ถ้าเกิดเอฟเฟกต์ล่างจะไม่เกิดเอฟเฟกต์บนเนาะอืมแต่เราไม่ได้เอามาเกิดเอฟเฟกต์นะ เราเอาเพื่อที่จะเป็นซิลรองของซิงมันแล้วก็ธาตุลมตัวอื่นๆ โอเค ผมใส่ทั้งหมดสี่ใบ list ผมจะมีประมาณนี้คือตัวหลักที่เป็น Zadin ผมใส่ทั้งหมดสามใบ แล้วก็ตัวโปรดผมนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือซิกมันสี่ใบซอสมาเตอร์ฟิลิเซียซอสมาเตอร์สี่ใบ ววยเวิร์นสี่ใบเชาเชาสี่ใบ แล้วก็หนูลมสี่ใบ ผมใช้ list นี้ในการเล่นนะครับผม อืม ถามว่าเล่น combo ยังไง ถ้าเริ่มก่อนนะครับ ผมขออนุญาตเคลียร์นะครับผม ถ้าเริ่มก่อน ผมจะเล่นเป็นซิกมัน ปกติก็คือเล่นซิกมันก็คือเจอ Zadin อาจจะไม่เล่น Zadin ช่วงแรกๆนะครับก็คือลงซิกมันลงบีดหนึ่งตัวเนาะ turn ต่อไปก็เล่นเหมือนซิกมันปกติเลยคอม แล้วก็ลงกระตุกหนึ่งทีแล้วก็ตีตีธรรมดาคือนี่คือท่า basic นะของลมเนาะ ถามว่าอ่า มีท่าอื่นไหมปกติผมเล่นท่านี้เป็นประจำก็คือมันจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับก็กลายเป็น deck ลมสามัญทั่วไปนะของ deck ลมที่ผมเล่นทั่วไปแต่ ความเก่งของ Zadin นะครับมันจะอยู่ที่เมื่อเริ่มหลังเป็นเกมเริ่มหลัง ถามว่าเล่นยังไงเล่นอย่างนี้ครับผม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ มันจะเจ็ดพอดีแล้วก็ turn ต่อไปอะครับ ปกติถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะเป็นซิกมันใช่ไหมแล้วก็รวมร่าง triple com หรือร่าง double com บีดอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เปลี่ยนจากซิกมันเนี่ยเราจะไม่เล่นซิกมันถ้าเป็นเริ่มเริ่มเริ่มหลังนะ เราจะกลายเป็น Zadin แทนเพราะว่าข้อดีของ Zadin เลยอะครับเวลามาลุมล่ามังกรอะ อันเนี้ย ซิกมันถ้าเปรียบเทียบซิกมันนะซิกมันจะรวมบีดเนาะเปรียบเทียบกันนะคือ ซิกมันอะมันจะได้แค่สิบเอ็ด แล้วตีไปเป็นสิบสอง คร่าวๆนะครับแบบรวมเอฟเฟกต์เนาะจะกลายเป็นเหมือนสิบสองแต่ ตรงนี้เลย Zadin อ่ะจะเป็นสิบสองจริงๆเลยโดย base เลยเพราะว่าเนี่ยนะสิบสองเลย โดยพื้นฐานเป็นสิบสองเพราะลดรวมนี้เลยเนาะสิบสองอืมเพราะฉะนั้นก็คือ เราจะยืนทั้งขาไปและขาและขารับได้สิบสอง มันจะยืนแน่นกว่าซิกมันอืมอันนี้ผมเล่นจริงๆเลยนะแล้วก็ใช้ตัวรองน้อยกว่าด้วยก็คือใช้ตัวเดียวยืนได้สิบสองเลยแล้วก็เล่นยังไงเล่นเหมือนเดิมก็คือลงมาอย่างนี้ถ้าเราไม่โดนอะไร อะไรแกล้งอะไรมากมายคือเราสามารถรวมร่างได้ แล้วก็ขึ้นมาขึ้นมา attack line เลย แล้วก็ลงซ้อน master เหมือนเดิมเหมือนเดิมเดะเลยแล้วก็รวมร่างกับบีดอย่างนี้เห็นไหมมายืนคล้ายๆเดิมคล้ายๆกับซิกมันแต่เปลี่ยนซิกมันเป็น Zadin ซึ่งพลังจะเยอะขึ้นกว่าเดิม ที่ผมเล่นนะปัจจุบันนะแล้วก็ตีเหมือนเดิมตีเหมือนเดิมถามว่า deck นี้ ดียังไงคืออย่างแรกเลยคือพลังจะเยอะกว่าเดิมในขารับนะเพราะว่าซิกมันอ่ะอย่างเก่งก็ทำได้แค่ สิบเอ็ดเนาะในในในช่วงต้นเกมนะแต่ Zadin อ่ะจะมาปิดข้อเสียเพราะว่า ตัวตัวตัวเทพอย่างพี่แกตัวนี้ของ Zadin ที่ผมชอบเนี่ยเขายืนสอง turn แรกเลยมันจะเป็น deck เหมือนเดิมคือเน้น deck ลมเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนมี Zadin เข้าไปเพิ่มขึ้นก็คือเริ่มหลังอะครับมันจะแน่นขึ้นมันจะเก่งขึ้น นี่คือสไตล์ผมนะผมชอบเล่นประมาณนี้แล้วก็เล่นถามว่า deck เนี้ยปิดเกมยังไงเหมือนเดิมครับคล้ายๆ deck ลมสไตล์ของซิมัน อันเดิมเลยแต่ข้อดีก็คือมันมีตัวยืนให้ให้เราเล่นแน่นขึ้น และเล่นภายในสาม turn วัดกันสาม turn ว่าสาม turn เนี่ยเราสามารถบุกเขาจบได้ไหมถ้าเราบุกต่อเนื่องจนเขาจบได้อะโดยการที่เราสามารถเปลี่ยนลายเขาขึ้นมาตีได้สาม turn ติดอะครับผมมาใส่แบบนี้ด้วยนะ เพราะว่ามันทำให้ฝ่ายตรงข้ามครับโดนขึ้นมากระตุกลายเนาะแต่เล่นแค่สาม turn เท่านั้นอืมเพราะฉะนั้นคือ <laughs> ถามว่าเอ้ย มันจะจบสาม turn เจอจบจริงๆนะครับเพราะว่าเขาจะตั้งไม่ได้เลยเหมือนเหมือนกับซิกมันที่เล่นเลยก็คือตีไปสิบสองเหมือนกันแต่แค่ไม่มีท่า triple com ได้สิบสองแล้วตีไปมีสิบสามเนาะก็จะไม่มีท่านี้จะกลายเป็นสิบสองพื้นฐานแทนแล้วก็รวมร่างใช้ seal น้อยลงเพราะว่าถ้าเล่นซิกมันนะครับมันจะใช้ seal มากกว่าหนึ่งใบเพราะว่ามันต้อง triple com เนาะอืมมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็เล่นมากันที่สาม turn เหมือนเดิมแต่เราจะยืนได้ขึ้นโดยยืนสิบสองนี่สิ่งที่ผมชอบนะผมชอบมากกว่าซิกมันเดิมนะนี่คือ deck หลักผมเลยนะแล้วก็ นอกจากจบสาม turn แล้วแล้วก็ถ้าเป็นเริ่มก่อนนะครับเราอาจจะไม่ได้ใช้ อ่า Zadin เป็น seal หลักเนาะอาจจะเป็นต้องพึ่งซิกมันอย่างเดียวเพราะว่าซิกมันจะคล่องกว่าในการเริ่มก่อนนะครับมันจะเป็น สี่ห้า เนาะ แล้วก็เข้า turn รวมร่างแล้วก็ลงคอมมันลง ลงฟิลิเซียซอนมาเตอร์แล้วก็กระตุกขึ้นมาตีเลยเงี้ยมันจะกลายเป็นท่าเดิมแต่ถ้าเริ่มเริ่มหลังปุ๊บอะมันก็จะเปลี่ยนเป็นท่า Zadin ทันที ถามว่าเอ้ย Zadin น่ะ มันมีเอฟเฟกต์บวกพลังเพื่อนด้วยนี่ถามว่าได้ใช้ไหมปกติอ่ะจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ถ้าถามว่าได้ใช้ไหมถ้า late game จริงมีโอกาสได้ใช้นะเพราะว่า Zadin ใบที่สองมีโอกาสได้ลงมาถามว่าลงมาแล้วจะจะเกิดอะไรขึ้นปกติอะครับถ้าเราได้ลง Zadin ตัวที่สองนะ เราก็สามารถเอา Zadin ตัวที่หนึ่งตีไปก่อนได้ ถ้า Zadin ตัวที่หนึ่งตีไปแล้วตัวที่สองอาจจะพลังบู๊อีกหนึ่ง เพราะมันบุกไฟทุกใบก็สามารถใช้ได้บางโอกาสนะครับไม่ได้ไม่ได้ใช้ได้ทุกครั้งนะนั้นหลายๆเกมอาจใช้สัก สามเกมอาจใช้ได้หนึ่งหนึ่งถึงสองเกมเนาะอาจจะไม่ได้ใช้ทุกเกมอืม <laughs> ถามว่ามีติดไว้ไหมก็ดีนะก็ถือว่าได้ใช้บ้างแต่ไม่ได้เยอะ และเอฟเฟกต์มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับผมอันนี้ผมลองเล่นมานะอืม ประมาณนี้ครับแล้วก็ combo อ่ะก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมแล้วก็เป็น deck เน้นเร็วแล้วก็ไม่ได้แพ้ฟีดเหมือนอ่า deck ไฟทั่วๆไปเนาะอันนี้จะเป็น deck เป็น deck ผมว่าเป็น deck ลมเลยล่ะแต่เป็นมี Zadin ที่ผมชอบลงไปด้วยแล้วก็ เน้นยืนใหญ่ขึ้นในขาในขาที่เราเริ่มหลังเพราะเริ่มหลังผมรู้สึกว่าเล่นซิกมันแล้วมัน กินทรัพยากร seal มากไปอย่างเช่นสมมติเราเปลี่ยนตัวนี้นะเป็นซิกมันแทนเนาะสี่ห้าหกเจ็ดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าเราอะอยากใหญ่อะเราต้องทำให้เนาะสี่กระตุกลาย แล้วก็เราก็จะรวมหน้า triple com อย่างนี้ใช่ไหมอืม มันกลายเป็นว่ายืนสิบสองเนี่ย มันจะยืนได้แค่ตัวเดียวตีไปเป็นสิบสามก็จริงแต่มันยืนได้แค่ตัวเดียวตัวนึงจะยืนไม่จะยืนไม่ค่อยอยู่หรือไม่ก็ต้องลง defense line แล้วก็การตีอย่างเงี้ยจะผมมองว่าการเริ่มหลังจะไม่ค่อยชัวร์ถามว่าทำไม เพราะว่าถ้าเราโดน no attack อะมันจะมีท่าตีทีเดียวแต่ถ้าเปลี่ยนจากซิกมัน เป็น Zadin ปุ๊บนะอ่ามันจะกลายเป็นแค่ double com เท่านั้นเพราะว่าได้สิบสองเลยแล้วก็ ลงตัวกระตุก รวมร่างได้สิบเอ็ดเห็นไหมมันจะรู้สึกว่ายืนแน่นกว่าโดน freeze ก็จะไม่แพ้ด้วยเห็นไหมเออแล้วก็จะมีตัวตีสองตัวละ ซึ่งผมมองว่าท่าเนี้ย ดีกว่าอืมได้สิบสองเหมือนกันด้วยแล้วก็ขารับอะครับเราใหญ่กว่าซิกมันที่ ยืนได้แค่สิบเอ็ดถ้าจะเอาสิบสองก็ต้อง triple com ด้วยอืมเพราะฉะนั้นมันจะยืนเสียวๆหน่อยตัวนี้ยืนเสียวๆหน่อยแต่ถ้ายืนอย่างเงี้ยมันจะเริ่มไม่ค่อยเสียวแล้วมันจะเริ่มรู้สึกปลอดภัยมากกว่าเดิมครับในความคิดผมนะเพราะว่าปัจจุบันผมเล่นเซตนี้อยู่อืม มันทำให้ขาเริ่มหลังอะรู้สึกว่า deck มันดีขึ้นแต่ถ้าขาเริ่มก่อนผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนซิให้ให้เปลี่ยนอ่า Zadin ไปเลยนะถ้าเริ่มก่อนให้จั่วให้เป็นเป็นซิกมันแทน เฉพาะเริ่มหลังนะครับที่ที่เราต้องเปลี่ยนซิกมันอะให้เป็น Zadin แทนเท่านั้นเองก็เปลี่ยนตัวกันทำหน้าที่ของใครของมัน Zadin หน้าที่เริ่มหลังซิกมันเป็นหน้าที่เริ่มก่อนประมาณนี้ครับผม แล้วก็ที่เหลือโครงสร้างเล่นเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะก็คือ combo วัดกันที่สาม turn แรกว่าถ้าสาม turn แรกเรามีกระตุกครบสาม turn แรกเนี่ยจนฝั่งตรงข้ามเล่นไม่ได้ตั้งเกมไม่ได้แล้วก็ชนะไปเลยเหมือนเดิมแต่ขาเริ่มหลังเราจะเก่งขึ้น โอเค deck Zadin ที่ผมเล่นหลักๆก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม จะเป็นเจ้าชายสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกัน <laughs> โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับถ้ามีคำถามอะไร สามารถเม้นถามได้เลยนะครับถ้าผมตอบได้ผมจะตอบเนาะถ้าผมตอบได้ผมจะรีบหาคำตอบให้นะครับผม โอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ